นะครับ เป็นคณะกองยาวครับมาถึงแล้ว นะครับ
กองยาวมาถึงแล้วนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ มือกลองหรือมือลำคะ
คณะกลองยาวมาแสดงที่ทุ่งนาลุงพลเนี่ย
สวัสดีค่ะนะคะ ครั้งแรกนะคะ อันนี้ก็ช่องใหญ่มาเลยใช่ไหมคะนี่
เคยไปบ้านกกอกแล้วแต่ปีแรกเนาะ
กองยาวมาแล้วนะคะ กองยาวมาแล้วค่ะ ตื่นเต้นไหมคะ
กองยาวพินนิรนาม
คะ
กองยาวพินนิรนาม
อ๋อกองยาวพินนิรนาม
แคคเตอร์ออดิโอ
อืม
เตรียมจะเตรียมก่อน น่าจะน่าจะ ยาว ยาว
ดีนะดีนะที่อยู่แต่ไม่ออฟไปอยู่คนนี้ แล้วพวกนี้บอกว่าถ้ายาวงั้นก็ไปอยู่ตรงท้ายเลยนะ ยาวแต่พวกนี้ ว้าว
ว้า ว นางรำของเรา โอ้ โอ้ นี่นะฮะ ดาวตลกก็มีนะฮะ นอกจากมีดาวสวยแล้วก็มีดาวตลกมาด้วยนะฮะ โอ้ น่ารักมากเลย นั่น อืม โอ้ นะฮะตื่นเต้นนะฮะที่ได้เห็นนะฮะ
มาถึงแล้วนะคะ กองยาวนะคะ
ตอนนี้ก็กำลังทยอยลงจากรถนะฮะตรวจความเรียบร้อยนั่นเองนะครับผม
โอ้โห มี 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 มีดาวเด่นด้วย
มีดาวเด่นมาด้วยครับ
มีดาวเด่นมาด้วยนะคะ
มีดาวเด่นมาด้วย
มีดาวเด่นมาด้วยนะคะ มีดาวเด่นนะคะ มีดาวเด่น
าวยาวเพิ่งลงมา อันนี้เหลืองอลามเลยครับ โอ้มาขึ้นจากกันโน่นไง โอ้เพิ่งลาศึกมาครับ เพิ่งลาศึก เพิ่งลาศึกขามาหมาดๆเมื่อเช้า แล้วเสร็จนี่คือลาเลย เปิดโหมดไม่ได้ครับ
นี่แหละ ยังไม่ทันลงมามั้ง
ภาพที่เป็นมืดนะ
ไหนกล่อง ใช่ไหมกำลังจะนี่ลงมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเตรียมตัวก่อน อ่ะบอ
สวัสดีค่ะนะคะ มาแล้วนะคะ มาแล้วหนึ่งท่านนะคะ โอ้โหกองยาวนะคะ แต่งชุดเต็มมาเลยนะคะ
ลำปีเที่ยวแล้วน้องไทยบ้าน ลำละสอง จันหอมทำไมพี่ใส่ชุดนี้มา เขาให้แต่งตัวใช่ไหม เออโอเคงั้นเปลี่ยน แล้ว ไม่ได้รู้นะ อันนี้รำธรรมดานะไม่ได้ตังค์นะ เด็กยาวเฉย เออไม่ต้องเดี๋ยวเราได้รำถวายปู่
สวัสดีค่ะ